สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่ เนาะอัน แห่งหนึ่งเนาะอยู่แถวถนนบางนาตราดนี่แหละ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นห้าง วิลเลจมาร์เก็ตวิลเลจเนาะ มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิเนาะ คันว่า นี่เด้อ ไปข้างหน้านี่แหละมันจะไปชลบุรีพุ่นละไป เนาะบางปะกงพุ่นละเนาะ ทางเทิงนี่เป็นถนนยกระดับ ถนนยกระดับ เนาะอันบูรพาวิถีเนาะ ทางด่วนก็ว่าแม่นล่ะเสียเงินทางลุ่มแม่นถนนบางนาตราดเนาะ ไปหน้าพุ่นนี่วะถนน ไปหน้าพุ่นละแม่นไป ชลบุรีเนาะ เอาบัดนี้ บัดนี้สิพามานี่ คันถ้าว่าไปไปไปข้างหน้าจอข้าพเจ้านี่ จะไปส สนามบินสุวรรณภูมิพุ่นได้แหละเพราะว่าอันนี้ที่แยกระหว่าง อันทางบางนาตราดและก็ทางเข้าไปหาสนามบินสุวรรณภูมิ เนาะ ทางหน้านี่จะเป็นห้างแมคโครเนาะ แมคโครขายเครื่องทรง แล้วก็ตลาดบางแก้ว เออตลาดกิ่งแก้ว ตลาดกิ่งแก้ว ว่ามาร์เก็ตวิลเลจ ทั้งลุ่มนี่เป็นสถานีรถ ตู้เด้อรถตู้ปรับอากาศสามารถไปได้ฮอด จตุจักรไปได้ฮอดอันรังสิตพุ่นเด้อ นี่นะ ไปได้ฮอดรังสิตจตุจักรไปสามารถไปได้ฮอดอัน อันเพชรบุรีพุ่นก็ได้เนี่ย ทะเลพุ่นก็ได้นะนี่ก็จะไปส่งบนไต ต่อไปนี่นะ มีโลตัสเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปข้างหน้าพุ่นเด้อ เบิ่งถนน อืม แถมอันนี้ อันนั้นสะพานลอยเนาะ สะพานอันนั้นนะ เนาะสะพาน Walking Street ก็ว่าแม่นละข้ามสะพานลอยข้ามทางเนาะ นี่นะ พาเบิ่ง นี่อันนี้ไปขั้นไปหน้าไปข้างหน้าครับเจ้านี่จะไปชลบุรีไป บางประกงพวกอะไรนี่นะ ข้างหน้าครับเจ้าจะเป็นจะไปอันพุ่นแหละอันนั้น จะไปอันนั้นเข้าไปกรุงเทพมหานครเนาะเข้าไปใน ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเนาะ รถแล่นลวงลายพายมาก ท่านจะเข้าไปสนามบินสุวรรณภูมิเลยบ่ทั้งหน้านี่ นั่นล่ะสี่แยกนี่แหละตัวนี้แหละมัน ทั้งหน้านี่ไปครัวแล้วไม่เข้าแล้วเป็นข้ามไป สนามบินสุวรรณภูมิไปใต้เนี่ยมันมาพูดแล้วไปบางปูพูดแล้ว อันรถแล่นนี่ปิดยานขนาดมันสะเทือน สะเทือนฮอดอันนั้น อัน Walking Street ที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่นะ เป็นตาญาติขนาดแหละ หาเบิ่งไปเบิ่งไปให้มันสม เบิ่งการสัญจรย้อนยานพาหนะเนี่ย ถือว่ารถแล่นนี่บ่มีคำว่าว่างละนี่ คุณตันคุณตันนี่แหละ มีรถปากน้ำบางประกงเด้อไปได้ฮอด จากปากน้ำสมุทรปราการไปได้ฮอดบางประกงพุ่นละ บางประกงก็ พุ่นละ จังหวัดหนึ่งพุ่นน่ะต่างหากเนาะ ต่างหาก บางประกงก็แม่นขึ้นกับฉะเชิงเทราพุ่นแหละ อาสิพายางลงไป เนาะตลาด ตลาดยังก็ลืมอีกแล้วนี่เด้โอ้ย ลืมอยู่เลยตลาด กิ่งแก้ว ศูนย์รวมสินค้าอุปโภคบริโภค มีเซเว่นอีเลฟเว่น ก็มีแมคโคร ไป ชลบุรีพุ่นล่ะ เมกาบางนากลับคืนเมกาบางนา อ่าพายางลงไปลงไป นี่เป็นตลาดเนาะ ตลาดกิ่งแก้วอะไร หาเลาะ เนาะเบิ่ง เครื่องอุปโภคบริโภคมีเบิดอาหารการกิน มีครบชุดเนาะ การกินบูดบ่ยากหาเรื่องอาหารการกินนี่ราคาก็บ่แพง สาวบาทก็มี สี่สิบบาทก็มี เข้าไปไหนก็จะแมน นี่ละเครื่องอุปโภคบริโภค อาหารการกินต่างๆ เครื่องแห้งเครื่องอย่าง อาหารทะเลแห้งก็มี เนาะ ขายผักขายนางก็มีบ่ ขายผักขาย ถือว่าสารพัดประโยชน์ซื้อได้แบบใดก็ได้อาหารการกิน โภคบริโภค ปลานิลตัวใหญ่ๆก็มี อาหารทะเลกุ้งก็มี หอยแครงก็มี นี่ <coughs> อันนี้ดอกไม้เพื่อไว้บูชา ยามวันศีลพระสงฆ์ของพระเจ้าตักบาตรยามมื้อเช้าเนาะ ฮ้อนหลายออกแดดบ่ได้ เอาสิพายางกลับสวยฮ้อน โอ้มังคุดโลห้าสิบ มังคุดให้หน่อยหนึ่งโลห้าสิบบาท
เลือกได้จ้า
อ่ะ
เลือกไหมคะ
โอ้ยผมเลือกไม่เป็นหรอกให้ให้เจ๊เลือกให้ เลือกไม่เป็นมีแต่กินเป็น <laughs> ผมเชื่อใจเจ๊ เชื่อใจเจ๊เจ๊เลือกให้เลย
เอากี่โลคะ
เอาหนึ่งกิโลห้าสิบบาทครับใช่ไหม หรือว่าหรือว่า <laughs> ห้าสิบบาทใช่ไหมโอเค ถ้าห้าสิบบาทเอา โอเคขอบคุณครับ มาเบิ่งไปยาวๆยาวๆ โอ้อะโวคาโดยาวๆก็มีบ่ โอ้ร้อยสามบาท ตำกับทุเรียนเนอะ อ่าหยุดตีไว้ก่อนเนาะโชคดีโชคดี